กำลังเสริมยิง กำลังเสริมยิงกำลังเสริมยิงกำลังเสริมยิง การันตีครับไม่ไหวแล้ววันนี้ตอนนี้นะครับทุกคนต้องช่วยกันโอ้โหสถานการณ์แบบนี้นะครับถ้าทุกคนไม่ช่วยกันนะครับยังไงก็ไม่ไหวครับเราต้องสู้เท่านั้นจึงจะชนะ ไม่ไหวแล้ว สถานการณ์แบบนี้ น้ำมันก็แพง ลุงก็อยู่นาน เราจะชนะศึกนี้ อันดับแรก เราต้องรู้เรา และเราก็ต้องรู้เขา ลบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งกำลังเสริมด่วนมา การมาแบบนี้เอากำลังเสริม น้ำมันแพง น้ำมันแพง ลุงก็อยู่นานโอ้ยไม่ไหวแล้วทำยังไงกำลังเสริมมา กำลังเสริมมาเทคนิคของเราต้องช่วยได้เทคนิคของเราต้องช่วยได้ ทหารยิง ทหารยิงสู้เขาทหารยิงกำลังเสริมยิง กำลังเสริมยิงกำลังเสริมยิงกำลังเสริมยิง เอาละครับสถานการณ์แบบนี้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมเทคนิคที่2สำคัญที่สุดนะครับคือการรู้เรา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 รู้เขารู้เขารู้เราการรู้เราคือรู้ว่าเราจะขายรถอะไรนะครับการรู้เขาคือเรารู้ว่าเขาอยากได้รถอะไรแค่นี้เองครับนะครับไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์นะครับเป็นสิ่งสำคัญรู้เขารู้เรานะครับทัก100 ครั้งยังไงก็ชนะ100 ครั้งจอง100 ครั้งการันตีครับไม่ไหวแล้ววันนี้ตอนนี้นะครับทุกคนต้องช่วยกันโอ้โหสถานการณ์แบบนี้นะครับถ้าทุกคนไม่ช่วยกันนะครับยังไง ยังไงก็ไม่ไหวครับเราต้องสู้เท่านั้นถึงจะชนะ เฮีย หลังจากศึกนี้นะครับ เราเป็นผู้ชนะ เทคนิคที่2เป็นการบดขยี้ ความรู้สึกของผู้บริหาร และก็ความรู้สึกของพนักงานนะครับ วันนี้ขอ ก่อนจะ สรุปเทคนิคขอเก็บปืนแป๊บนึงครับอ้าวโห ศึกนี้ ปืนอยู่ไหนบ้าง วันนี้ครับเราต้องมีอาวุธให้เยอะ3 กระบอกโอ้หมดหรือยัง หมดแล้ว นะครับ อาวุธยิ่งมีเยอะเท่าไหร่นะครับความคิดยิ่งมีมากเท่าไหร่ การวางแผน mindset ของเราจะสำเร็จนะครับ สรุปบทเทคนิค ของ เทคนิคที่2นี้คือ การรู้เราและการรู้เขานะครับทำให้เราสามารถนะครับตอบโจทย์ได้ทั้งเราและตอบโจทย์ได้ของลูกค้านะครับทัก100 ครั้งจอง100 ครั้ง นะครับการออนไลน์หรือการออฟไลน์นะครับถ้ารู้เราและรู้เขายังไงก็ชนะนะครับวันนี้ฝากเพื่อนๆที่ยังไม่รู้เรานะครับให้รู้เราซะแล้วฝากเพื่อนๆที่ ยังไม่รู้เขาให้รู้เขาซะนะครับถ้าเรารู้และ ถ้าเรารู้เรา แล้วรู้เขานะครับศึกครั้งนี้ยังไงก็ชนะนะครับ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับกลุ่มมีนบุรีนะครับผมอยากให้ทุกท่านมียอดขายนะครับดั่งใจที่ท่านปรารถนานะครับฝากเพื่อนๆเก็บเป็นแนวคิดเก็บเป็นแนวทางนะครับแล้วเจอกันใหม่ในเทคนิคที่3นะครับสวัสดีครับ